สวัสดีครับกลับมาติดตามการรายงานข่าวที่น่าสนใจกันในที่นี่ลูกทุ่งนะครับกับเรื่องราวของคนในวงการลูกทุ่งที่เป็นข่าวมาแรงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับเริ่มต้นกันที่แฟนคลับที่ไรอัลประทับใจไม่มีวันลืมครับนักร้องลูกทุ่งขวัญใจมหาชนไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์แชมป์ประกวดร้องเพลงสองร้อยสมัยเจ้าของฉายาลูกชายแห่งชาติ ได้เล่าเรื่องราวทุกประเด็นนะครับในรายการคุยแซ่บโชว์ซึ่งออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดที่มีเป็กกี้ศรีธัญญาและก็ชมพู่ก่อนบ่ายเป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ โดยไรอัลกาจบัณฑิตนั้นได้เผยถึงความประทับใจต่อแฟนคลับทำให้เจ้าตัวนั้นจำจนไม่มีวันลืมเลยนะครับซึ่งก็ระบุนะครับว่าเล่นโซเชียลมีคนแท็กมาหาแล้วก็เข้าไปดูเหมือนคุณย่าคุณยายเขาป่วยแล้วชอบดูผมในทีวีตอนที่นอนป่วยจนวันหนึ่งผมสละแชมป์คุณย่าของเขาก็เสียชีวิตเหมือนเป็นเพลงสุดท้ายที่ส่งท้ายเขาครับ ไรอัลรับน้อยใจครองแชมป์สองร้อยสมัยเจอด่ายังอยู่อีกเหรอหน้าด้าน เป็นอีกหนึ่งขวัญใจแม่ยกสำหรับไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์หรือไรอัลไมค์หมดหนี้นะครับที่โด่งดังแจ้งเกิดจากรายการไมค์หมดหนี้ครองแชมป์ยาวนานที่สุดถึงสองร้อยสมัยได้รับเงินรางวัลสะสมประมาณห้าล้านบาทซึ่งเจ้าตัวก็มีการบริจาคให้กับผู้ที่เข้าแข่งขันที่มาท้าฝันด้วยเช่นกันครับแต่งานนี้เจ้าตัวก็ยังเจอกระแสดราม่าจากชาวเน็ตเรื่องอยู่ยาวนานหลายเทปเพราะเรียกเรตติ้งหรือเปล่าและไม่ยอมสละสิทธิ์ให้คนมีหนี้มีฝันคนอื่นๆจนต่อมาไรอัลนะครับได้ขอสละสิทธิ์อย่างเป็นทางการกลางรายการครับและก็ล่าสุดนะครับไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์เนี่ยได้มาเปิดใจรายการคุยแซ่บโชว์ระบุนะครับว่าเรื่องการประกวดที่มีกลุ่มคนบางคนบางกลุ่มตำหนิไม่สมศักดิ์ศรีแชมป์สองร้อยสมัยช่วงทราบเรื่องแรกๆเนี่ยก็ค่อนข้างนอยมีหลายคอมเมนต์เราก็ซึมมีน้ำตาเลยพยายามไม่เข้าโซเชียลมีผลต่อความรู้สึกค่อนข้างมากเอาจริงๆเป็นคนโลกสวยไม่คิดว่าจะมีใครมาว่าเราพอเราได้มาเรียนรู้อะไรมากขึ้นได้โตขึ้นได้เรียนรู้โลกมากขึ้นก็แข็งแกร่งขึ้นในเรื่องของจิตใจไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากมายถ้าคิดว่าน้ำมันเจ็บก็อย่าไปจับก็อยากให้กลุ่มคนเหล่านี้เปิดใจมองเราดีๆก่อนจะพูดหรือตัดสินแต่ก็คิดว่า เส้นทางชีวิตที่ต้องมีบาดแผลบ้างถือเป็นประสบการณ์เพื่อผลักดันให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นแต่คำที่แรงและเจ็บที่สุดก็คือมีคนบอกว่ายังอยู่อีกเหรอหน้าด้านแต่ก็ไม่ได้คิดจะฟ้องครับเคยเฉียดตายมาแล้ว เป็นอีกหนึ่งขวัญใจแม่ยกสำหรับไรอัลกาจบัณฑิตนะครับที่โด่งดังรายการไมค์หมดหนี้รองแชมป์สองร้อยสมัยได้รับเงินรางวัลสะสมห้าล้านบาทด้วยนะครับซึ่งก็นอกจากนี้ก็มีการบริจาคให้กับผู้ที่มาท้าฝันด้วยเช่นกัน ล่าสุดนะครับ อย่างที่ทราบกันไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ไปออกรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ ซึ่งต้องบอกว่าไรอัลเนี่ยเคยผ่านวินาทีเฉียดตายมาแล้วด้วย ซึ่งไรอัลนะครับบอกว่าตอนเด็กๆ อายุ สี่ถึงห้า ขวบได้ เป็นเด็กผู้ชายอ้วนๆกลมๆคนหนึ่ง อยู่บ้านไม้เก่าๆ ปกติอาบน้ำหน้าบ้าน อาบไปอาบมาเหมือนไม้ผุหัก แล้วเราตกลงไปในคลองแสนแสบ แต่คุณตาเห็นจมหายไป คุณตาก็โดดลงไปช่วย แต่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ตัวเลย ภาพตัดไปแล้ว พอตื่นมาที่บ้านเล่าให้ฟังว่าตกน้ำ หลังจากนั้นพ่อแม่ส่งให้ไปเรียนว่ายน้ำเลยครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวมาแรงของไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ที่นำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับ กลับมาติดตามการสรุปข่าวมาแรงของไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ